นะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ ต้อง
ท่านศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลก ดร.ภัทรวัฒน์ นินแก้วบวรวิทย์ พร้อมคณะ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้ปกครอง นักเรียน ตลอดจนถึงบุคลากรทุกๆคน ผมนายปริญญาตาวิโน ผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงราษฎร์ ในนามของโรงเรียนผดุงราษฎร์และคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ จัดงานคืนสู่เหย้าของศิษย์เก่า และการจัดงานเดินวิ่งเพื่อสุขภาพฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีผดุงราษฎร์ก้าวไปด้วยพระพรในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือ หนึ่ง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวาระที่โรงเรียนก่อตั้งครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี
เกียรติผู้ปกครอง คณะครูบุคลากรและนักเรียนที่รักทุกคน ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี ผดุงราษฎร์ก้าวไปด้วยพระพรในวันนี้ โรงเรียนผดุงราษฎร์นับได้ว่าเรารายงานได้รับทราบว่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โรงเรียนจะมีกิจกรรมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีหลายกิจกรรม รวมถึงกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีผดุงราษฎร์ก้าวไปด้วยพระพร สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ นอกจากการเฉลิมฉลองครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีการก่อตั้งโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่า รวมทั้งนักเรียนปัจจุบัน ตลอดจนส่งเสริมสุขภาพที่ดีด้วยการออกกำลังกาย เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ท้ายที่สุดนี้ ดิฉันขออำนวยพรให้กิจกรรมครั้งนี้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีของโรงเรียนผดุงราษฎร์ณบัดนี้ค่ะ
สามสองหนึ่ง ขอบคุณครับ ในโอกาสนี้นะครับ เอาละครับ ทุกคนคุณนะครับในการความอนุเคราะห์นะครับของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลพิษณุเวชค่ะ
ครับผม เอานะครับ นะครับ ขออนุญาต พร้อมนะครับเราจะนับถอยหลังตั้งแต่สิบ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง go ออกไปแล้ว
โอ้โหนักวิ่งนะคะ กับเส้นทาง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร
นี้นะหลังจากที่นะครับเดินวิ่งนะครับเข้าเส้นชัยนะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะมีจักรยานสิบคันนะคะ พัดลมนะคะแล้วก็
เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลากหลายเลยนะครับ
ใช้ไฟฟ้าใช่แล้วค่ะ อยากได้ต้อง
ทำเองนะครับ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้นะครับเราได้ในวันนี้นะครับทำให้เราอายุยืนไปอีก
หมื่นปี
หมื่นปีโอ้อยู่หมื่นปีเลยนะ
หมื่นปีเลยนะคะ
นั่นเลย